พี่ขยับขาไม่ได้เลยตอนเนี้ยพี่พี่ชนกับไอ้มันเป็นเนินอ่ะเชื่อไงว่าดีมโอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแจ๊คแจ๊ค
เฮ้ยมันมาแล้วดีมมาแล้วดีมหลบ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 ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เห็นปะดีมหลบดีมมันเห็นเรา
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมเราอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งครับทุกคนวันนี้ครับผมได้ตากล้องมาใหม่ครับผมเออชื่อว่าอะไรครับหันกล้องไปเลย
ดีเว้ยเขา
เออโอเคครับผมวันนี้ผมอยู่กับน้องดีมนะครับเราอยู่ที่บ้านคิดดูบ้านใครครับผมนี่แม่มาแต่งตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ ครับผมรถของ Name MNJ TV ครับผมผมจะมาทำคลิปเอาคืนครับทุกคนซึ่งจำได้ไหมครับวันที่ผมออกรถมาวันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับนี่คันนี้นะผมออกมาวันแรกเนมแม่งเล่นผมเลยเว้ยเออเอารถพี่ไปเลยนะไม่บอกด้วยวันนั้นอะแต่วันเนี้ยผมจะบอกเนมผมจะลองใจดูเพราะว่ารถคันนี้นะครับแพงกว่ารถผมนะเออแพงกว่ารถผมมากเลยนะครับก็ผมก็เลยจะแบบไปขอน้องว่าขอยืมขับหน่อยรถใหม่เพิ่งออกเลยนะเพิ่งลงคลิปไปด้วยนะครับใครยังไม่ดูรีวิวรถก็ไปดูช่องเนมนะเออผมจะไปขอเลยเว้ยแต่ผมจะแกล้งเอารถคันนี้ ไปเกิดอุบัติเหตุเว้ย <laughs> ผมอยากจะรู้ว่าน้องจะรักผมไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมดีม
ใช่ครับ
คือคืออยากจะดูว่าเขาจะเลือกรถหรือว่าจะเลือกผมถ้าไปถึงแม่งผมไม่เจ็บว่าเลือกรถไม่ร้องไห้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องไปไปไปขอยืมเขาก่อนไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมแต่ผมคิดว่าให้อยู่แล้วแหละนะคิดว่าให้อยู่แล้วแหละอืมระดับแบบดีมเมอร์กับพี่เสือไปยืมแต่ว่าวันนี้นะครับดีมอันนี้เองเองถือว่าเองเข้าร่วมขบวนการแล้วนะ
อ่ะโอเค
ถือว่าเองมีส่วนผิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เออไม่ใช่ถือกล้องอย่างเดียวนะนี่คือเราต้องร่วมมือกันเว้ยเออเราคือเราร่วมมือกันทำให้ทำให้เขาเชื่อใจบอกว่าเดี๋ยวนี่จะพาดีมไปแซดหน่อยเหยียบสักสามร้อยไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าไปแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปผมอยากให้ดูรถนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบรถแบบเท่ๆให้ดูเลยครับผมสองคันนี้นะครับแล้วให้คอมเมนต์ว่าใครหล่อกัน
อ่ะโอเค ได้เลย
ไปไปหาดีมกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยว่าแต่ว่าเมื่อกี้เราพูดกันเขาจะได้ยินว่า <laughs> ไม่น่าได้ยินหรอกไม่อาบน้ำอยู่ เฮ้ยน่าจะเสร็จแล้วพอดีเลย มาครับผมโอ้โหหันเสียงดังเลยถ่ายคลิปถ่ายคลิปพี่จะ
สะดุ้งหมดเลย
เอาบันดีบันดีคนดูพูดศักดิ์สิทธิ์ก่อน <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงนะครับผมก็อันดับแรกเลยก็ยินดีด้วยนะครับใครยังไม่ดูรีวิวรถก็ตามที่พี่บอกนะครับในในช่อง
เออดูช่องเอเจนะครับ
วันเนี้ยพี่จะมายืมรถ
ฮะ
ยืมยืมรถไปแซดหน่อยไปขับแบบอยากอยากลองมัสแตงอ่ะใช่ไหมดีมดีมก็อยากนั่ง
เออ อยากอยากนั่งไงอยากดูว่ามันเร็วเปล่า
ใช่พี่แต่ว่าพี่ไม่เหยียบแรงหรอกพี่แค่แบบเอาไปลองดูว่ารถมันแรงแค่ไหน ได้ปะ เออเดี๋ยวพี่เอาพี่เอาเบนซ์ไว้เลยเอาไว้ที่นี่อ่ะไม่เอาไปไหนไม่ได้แบบชิ่งไหนไปไหนเลย
พี่จะเอาไปขับใช่ไหม
ใช่แบบยืมขับหน่อยอยากลองคือมันอยากลองของใหม่อ่ะเออแต่พี่ก็ขับรถไม่แรงอยู่แล้วแล้วก็เออนั่นแหละไปขับแป๊บเดียวไม่นานหรอก
วันแรกเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรไว้ใจพี่
อ่ะโอเคได้ได้
โอเค
ขอผมให้ได้อยู่แล้ว
นะเพื่อคนดูเลยทุกคนผมต้องมา
ดีมด้วยถ้าดีมขอพี่ก็ให้เออ
อ่าใช่
เออ
แต่กูก็คงจะเซ็งนิดนึงอ่ะ
เอา
<laughs> โอเคงั้นคุณอย่ารถไปเลยอย่าพูดมาก
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าหน้าหน้าหน้ากังวลนะไม่ต้อง
เครียดเครียด
ไม่ต้องกังวล
แต่ให้
ก็แค่รถใหม่อ่ะ <laughs> ยอกยอกยอกโอเคโอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอากุญแจเบนซ์ไว้ก่อนเออนี่อันนี้
เอาเล่นก็ได้พี่
เอาเป็นตัวประกัน
มีแลกกันด้วย
ไหนอะกุญแจ
ไอ้อยู่บนมั้ยเดี๋ยวผมไปหาให้
โอเคทุกคนเดี๋ยวรอกุญแจรถก่อนนะครับผมก็แลกรถกันเลยดีกว่าเนาะคุ้มนะเราคุ้มนะ
ยังเดินไม่สุดเลย
คุ้มนะคุ้มนะบอกเลยเออโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเดี๋ยวรอเอากุญแจมาก่อนแล้วกันครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราเหงื่อแตกกันแล้วนะครับผม <laughs> ทำไมเหงื่อแตกทำไม
พี่เสือทำกุญแจรถผมหาย
หากันครึ่งชั่วโมง
ใช่เจอแล้วครับ
เจอแล้วทุกคนไปอยู่ในแบบที่ไม่ควรจะอยู่มาโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปลองขับรถหรูกันดีกว่าครับทุกคน ก็แลกกุญแจแลกกุญแจอันนี้ก็เป็นกุญแจรถผมนะครับก็เอาไป
อันนี้ผมไปซื้อเนี่ยพี่ไฟแช็กอะร้อยยี่สิบ
คุ้มอยู่นะแลกกันเนาะ เอาไปไปดีกว่า
เหนื่อยแล้วพูดอะไรไม่ออก
เออรออยู่นี่แหละพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวพี่ขอเอารถไปแล้วกันไปทุกคนลุย
ไป
เฮ้ยดีมตื่นเต้นนะดีมนะ ไปทุกคนเราไปขับรถหรูกันดีกว่า ลูกรักเดี๋ยวพ่อมานะ ไปทุกคนอ่ะเดี๋ยวดีมรอเลยเดี๋ยวพี่ขับออกไปโอ้โหเดี๋ยวต้องคือแบบนี่ไงมัสแตงโคตรเท่เหรอเท่ปะหมายถึงพี่นะ <laughs> โอเคครับทุกคนเราก็ระวังระวังหน่อยนะอือ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเลยครับผม
คนเฟี้ยว
ไปทุกคนโอ้โหมันแรงมากครับผมทุกคนโอ้โหนี่ครับทุกคนเราก็เฮ้ยอยากจะบอกว่ามันแรงนะแรงมากเลยนะครับผมมาแต่งตอนนี้นะครับผมเป็นโหมดเอ่ออะไรเนี่ยโห speed ไม่รู้อะแม่ง
Average speed เออ
เออ average speed โอเคมันคือมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
<laughs> โอ้โหเฮ้ยสุดมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำตามแผนแล้วนะครับผมอ่ะจะไปหาที่จอดแบบเงียบๆนะครับแล้วก็โทรหานะครับผม MNJ นะครับแล้วบอกว่าเราเนี่ยเอ่อเกิดอุบัติเหตุ
อืม
เข้าใจไหมเอาเลยไหม
เอาเลยหาหาที่โล่งๆหาที่
เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่า โอเคนะครับคนถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลองแบบขับรถเล่นดูก่อนนะครับสักพักแล้วค่อยโทรไปจะได้เนียนๆนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมหาที่จอดรถได้แล้วโทรหาดีกว่าโอเค โอเคครับทุกคน โทรเลยโทรเลย
รอครับ
โรเนม
ครับ
เฮียชิบหายแล้วว่ะ
ครับฮะ
ชิบหายแล้วเนี่ย
เป็นอะไร
พี่ทำไงดีวะ
ไอ ไม่ตอนเมื่อกี้ตอนพี่ถ่ายเว้ยแล้วมาโมโมจะคุยกับกล้องอ่ะ
เออ
พี่ขยับขาไม่ได้เลยตอนเนี้ยพี่พี่ชนกับไอ้มันเป็นเนินอ่ะเชื่อไงว่าดีมโอ้โห
แล้วพี่เป็นไรไหม
เชื่อเอ้ย
ไอ้ดีมอ่ะดีเป็นไรบ้างดีม
พี่เสือพี่เสือขยับไม่ได้อะพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแกแกอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนน่าจะไม่ไกลใช่ไหมไปแป๊บเดียวแก
คือพี่อ่ะพี่พอไหวเว้ยดีมไอ้ดีมมันจะไม่ไหวเว้ย
ไปพี่เสือรถชน
แกจะไปยังไงมีรถเหรอ
มีเอารถพี่เสือไป
ดีม ดีมไหวไหมเนี่ย
แล้วพี่เสือไปได้ไหม
ไอ้ดีมพูดไม่ออกเลยอ่ะเนม
เออเออเออพี่เสือไป
แต่ว่าขาขาขาพี่ขยับไม่ได้
เออแล้วพี่อยู่ตรงไหนเล่าเฮ้ย
โอ้
เย้ย
พี่อยู่ไหน
เนี่ยพี่จะถึงบ้านเนมแล้วอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยคือแบบ
พี่เลือดเต็มขาเลยอะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเหี้ยเลือดไหลเต็มเลย
เออเออเออเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปพี่
เนี่ยไอ้ตรงตรงตรงที่เรามากันเมื่อวานอ่ะ
โอเคโอเคผมเอาไปแล้วผมเอาไปแล้วผมเอาไปแล้ว
ไอ้เชี่ยมันตกใจมากเลยว่ะ ทุกคนครับคลิปนี้ผมถือว่าแกล้งแรงอยู่นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมทุกคนโอเคงั้นเอาไงเราต้องไปหลบนะ
ไปหลบไปหลบ
เราจอดรถไว้เงี้ยแล้วให้มันวิ่งมาหาพวกเรา
เอาวะ
เออ
โอเคเพราะว่าทางผ่านอยู่แล้วไงเห็นอยู่แล้วแหละ
โอเคปะ โอเคโอเคไปรอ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  โอเคโอเคมันมาแล้วดิมมาแล้วดิมหลบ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 ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เห็นปะดิมหลบดิมมันเห็นเรา เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรอะทุกคนครับตอนนี้คือเนมมาแล้วนะครับผมก็เราจะแอบมาแล้วแล้ว ถ่ายไว้ดิมระวังนะเดี๋ยวมันเห็นเรา ระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมามาแล้วเฮ้ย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 ถอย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  งงแน่บอกเลยงงแน่เอาเอาเอา เห็นปะลงยังลงยัง ลงยังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งแล้วเชี่ยหลบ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 เชี่ยวิ่งหาเราแล้ว ตายพี่วิ่งไปนู่นแล้วว่ะเฮ้ยถอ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 ย เฮ้ยเปิดเปิดประตูค้างไว้เลยเนี่ย เฮ้ยมันไหนแล้ววะ เฮ้ยที่ที่ที่ดีตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยถ่ายดิถ่ายดิ เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหม ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ไว้ เอาเอางี้เอางี้เราไปเฉลยไหมเฮ้ยโทรมา
ตัดสายตัดสาย
ไปซ้ายเลยเหรอ ไปเฉลยเลยไหม
ไปแห่เลย
หรือว่า
ไม่ไม่ก็แบบไปขับเบนซ์กลับเลย
กุญแจอยู่นี่มาแต่ง
เหนื่อยไหม
ถ่ายถ่ายถ่ายดิ หาแล้ว ซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย ซูมหน่อยเฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรวะ ก็ทำอะไรวะ เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว เถียงกันแล้วงง ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ กี่เห็น เอายี่เอายี่ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเปิดมาเอ็นกี้กี้เห็นเราก่อนเลย
เอาเห็นแล้วเหรอ
กี้เห็นแล้ว กี้เห็นพี่หมอบ กี้กี้รู้เลย รู้เลยว่ารู้เลยว่าทำคลิปแกล้ง
ท้อว่ะ
เอาอีกแล้ว
ไปถามก่อน
ผมก็คิดว่าล้มแล้วแม่งคานไปนู่นผมไม่ได้ดูรถไงไม่ไม่เห็น
ไม่ดูรถเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ดูรถไหม
เออไม่ได้มองเลย
คิดว่าแบบแบบไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ผมคิดว่าพี่คานไปอยู่แถวนี้แบบเป็นถมพยาบาลอะไรเงี้ย
ไอ้นั่งขับกันสองคนแม่งคิดว่าเต้นอะไรรอบรถดึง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  หยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ทราบเป็นห่วง
ก็ โอ้ยโอ้ หยอกเล่นหยอกเล่นมันเขาเรียกว่าเนมจำได้ไหมวันแรกที่พี่ออกรถมาพี่โดนแกล้งไง
อ๋อ เชื่อกูต้องโดนใช่ไหมเนี่ย
ทุกคนครับก็ก็อย่างเงี้ยเนาะเด็กกับราชามันก็ต้องต่างกันนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ที่ผมเรื่องหนึ่งเลยคือเมื่อกี้แบบเป็นห่วงมากเลยนะเออรู้รู้รู้สึกไง
ตกใจพี่
รู้สึกไงเวลาโดนแกล้ง
คลิปนี้ไม่มีจบหรอกพี่ผมว่าจริงนะ
<laughs> ก็มาดิครับไม่แต่ว่าเมื่อกี้คือคือตกใจจริงใช่ไหมเพราะมันเป็นรถใหม่ด้วยเนาะ
ตกใจดิ ใช่แต่ไม่เป็นไรพี่ผมผมไม่ได้สนใจรถดิผมสนใจพวกว่าพี่เป็นไรวะคือคิดว่าแบบไม่ไหวแล้วเขามีหมอมีอะไรมาอยู่ปฐมพยาบาลแถวนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็แบบ อืมแต่ว่ารถมันแรงด้วยคือคือรถแรงนะครับแรงมากเลย
อืม
ดูดิดูไปแล้วคนไปดูรถละคนละ <laughs> โอ้โหสุดยอดโคตรเหนื่อยเลยเมื่อกี้นะเนมก็วนรอบนี้วนวิ่งไปนู่นไปนี่
รถยังไม่ได้ดับเครื่องเลยเนี่ย
เออดูดิทุกคนประตูเปิดค้างไว้อะเมื่อกี้ คิดดูแล้วกันว่ารีบร้อนขนาดไหนใช่ไหมดีม
ใช่
ไม่จริงไอ้ดีมเป็นคนคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ยโยนขี้ให้น้องเนี่ยพี่
ให้ผมท้อว่ะ
ดูรองเท้าก็ไม่ใส่ทุกคนดูดิโอ้ของจริงอะสุดจริง
เนี่ยเพิ่งไปโดนเพิ่งไปเตะอะไรมาไม่รู้เฮ้ยอย่าไปดู
รองเท้าไม่ใส่ <laughs> ไปโอเคป่ะทุกคนไปดูไปดูรถก่อนมันมีรอยอยู่นิดนึง
ไม่เป็นไรหรอกคนไม่คนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่รู้ว่า
ไม่เป็นไร <laughs> ให้มันมันมีแผลอยู่มันไม่ใหญ่หรอกน่าจะประกันชั้นหนึ่งได้อยู่
โอ้
<laughs> หยอกหยอกหยอกไม่มีไม่มีแต่อยากบอกว่ารถก็ก็แรงอยู่นะครับผมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แลกกันเลยไหมล่ะได้มาดิ <laughs> โอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็แกล้งกันแบบหนุกหนานนะครับผมก็
รถมันซื้อใหม่ได้พี่แต่คนมันซื้อใหม่ไม่ได้
นี่เป็นไงล่ะคำคมบาดใจ
รถล้อมันล้อมันขาดไปเราล้อมันหักล้อมันทิ้งพังไปเราก็ยังซื้อใหม่มาเปลี่ยนได้ไหมแต่ถ้าขาพี่ขาดไปอ่ะพี่ก็ไปทำขาเทียมได้
อืม ขาด้วน เออ เยอะ โอเคทุกคนก็ศึกนี้ก็คงจะมีเรื่อยๆนะ
แล้วก็คือไว้แล้วเหมือนกันตอนนี้บอกเลยไหวแล้ว
คือแบบอยู่อยู่บ้านนี้แบบระแวงนะนอนไม่ค่อยจะหลับหรอกขอบตาดำเพราะว่าแบบเฮียหมายหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยอ่ะส่งมากุญแจเลยแล้วกัน
ครับขอบคุณครับที่ให้รถกูมาใช้
<laughs> โอเคทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมไปติดตามช่อง MNJ TV นะครับผมแล้วก็ DJ.DREAMERTH ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่เสือด้วยนะครับแล้ว
แล้วก็รอดูคลิปเอาคืนเร็วๆนี้เลยแล้วกัน
โอ้ย มาดิครับถ้าเกิดแกล้งไม่หนักก็เก็บไว้ใช้กับไอทีมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อ๋อโอเคได้เลยจ้าจ้า
เออแบบ ไม่ชอบอะไรเบาๆอ่ะ
จริงเหรอพี่ห้ามผมบินแล้ว
หยอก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 
ห้าม
โอเคทุกคนงั้นวันนี้พวกผมไปแล้วครับผมทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
มารอดูเลยเอาคืนเลย
อืม